สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ มาราธอนบิ๊กเมาส์เท่นนะครับ วันนี้ เป็นงานวิ่งที่จัด มีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ 42 กิโล 21 กิโล 10 กิโล แล้วก็ 5 กิโลนะครับ ก็วันนี้ผมลงไว้ที่ 10 กิโลนะครับ อาจจะมืดๆสักนิดนึงนะครับ มองไม่เห็นหน้านะครับ ก็ ปล่อยตัวตี 5:30นะครับ ก็ยังมืดอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ รอดไม่รอดยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะวิ่งออกมาเวลาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ตอนที่วิ่งแล้วกันนะครับ วันนี้วิ่งขึ้นทางไปเขาใหญ่
ปลอดภัยด้วยนะคะโอ้โห
เนี่ยครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับ แต่ว่ายังวิ่งไม่ได้ รออีกแป๊บ ครับก็ งานนี้วิ่งตรงอย่างเดียว นะไม่มีเลี้ยวไปไหนเลย อาจจะเลี้ยวซ้ายนิดนึงตอน กลับตัว ยังได้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะดีหน่อย วิ่งตรงอย่างเดียว นะ อาจจะมีขึ้นเนินหรือลงเนินบ้างนะครับครับผ่าน1 กิโลไปแล้ว นะ ยังไปเรื่อยๆ ทางขึ้น ทางนี้จะขึ้นเนินนิดๆ แต่ก็ไม่สูงเท่า วิ่งขึ้นเขาสามมุก ไปได้เรื่อยๆครับ ขึ้นเนินนะ วิ่งผ่าน ทันทสถานเปิดบ้านเนินสูง ด้านนี้ก็จะเป็น เขาใหญ่นะครับ ทางขึ้นเขาใหญ่ ฝั่งปราจีน ฮะ ไปอีก10 กิโลก็จะเป็น น้ำตกเหวสุวัตเหวนรก แล้วก็จะมีน้ำตกเหวสุวัต วิ่งไปเรื่อยๆเหนื่อยเดิน เหนื่อยคือเดิน โอ้โห เรานี่นำห่างกันนะ ไม่ใช่อะ วิ่งตามเขาครับ จะ4 กิโลแล้วครับ4 กิโล ดื่มน้ำดีกว่า4 กิโลเมตรละ น้ำเพียงพอดีมาก นี่น่าจะ 42 กิโลแล้ว ปล่อยตัวตอนตี 3 วิ่งสวนทางมา แม่อยากวิ่งกลับแล้วเนี่ย โอ้ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับ โอ้อยากวิ่งกลับแล้วเนี่ย อีกกิโลเดียวครับจะถึง ทางขึ้นเขาใหญ่ โหอันนี้ชุดโคตรเท่เลยครับโอ้โห เยี่ยมเลย ชุดเท่มากเลย นี่ฮะ ข้างหน้านี่เป็น ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แต่เราเลี้ยวซ้าย
ตรงยิ้มพี่ก้องได้นะครับ
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปกลับตัวข้างหน้า ครับ ทางนี้ก็ไป เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ33 กิโล นี่วัด เขาพระธรรมขันธ์ 4จะถึงที่กลับตัว10 กิโลแล้ว รอด้วยครับรอด้วย ไปเรื่อยๆครับ ไปชิวชิว วิ่งชิวชิว เอาถึงที่กลับตัวละ รับขนมหน่อย โดนัท โอเคครับ ถ่ายรูปรอๆนะ
นี่คือที่กลับตัวนะครับไม่ที่กลับใจ
อ้าวโอ้ย แหมครบเป๊ะเลย มาครบ ที่กับตัวนะไม่ใช่ที่กับใจ ช่างภาพอารมณ์ดี กล้องอยู่ข้างหน้า รอๆนะ เจอกล้องไม่ได้เลย ที่นี่บรรยากาศดีครับ ครับ อย่าตามผมมาเร็วนะ อันนี้จะขึ้นเนินนิดๆใช้พลังนิดหน่อย เสียงช่างภาพอยู่ข้างบนนะ นะอยู่นะ เดิน ตัวเล็กของเรา ไปลูก เก่งมาก ไปครับไปครับ นี่เขาบอกว่า เขาใหญ่เลี้ยวซ้ายปราจีนเลี้ยวขวา ไปไหนดี ไปหาเราดีกว่า โอเคครับ มี เขาใหญ่เลี้ยวซ้าย มีกองเชียร์ ไปกองเชียร์ ตอนนี้ก็ เหนื่อยครับ จะเข้ากิโลเมตรที่6แล้ว วิ่งไปเรื่อยๆไปชิวๆ เนี่ยมีทุกรุ่นทุกประเภทครับ ไปเลยครับไปเลย โหตอนนี้เราวิ่งนำก็ห่างเลย ผ่านไป6 กิโลครับ จุดให้น้ำอีก1 จุด มีน้ำทุก2 กิโล ตอนน้ำมีเยอะด้วย ดีครับจัดงานดี มีน้ำเพียบพร้อม ไม่มีหมด โอเคครับ กินน้ำครับ สบายมาก ไปชิวๆครับ วิ่งชิวๆ วิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึงครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ออกกำลังกาย ก็ มาออกวิ่งกันได้ครับ ออกกำลังกายครับ ชอบชุดแฟนตาซีชุดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยมากเลย ชอบมาก ชุดแฟนตาซี อันนี้ชุดสวย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีทุกเพศทุกวัยครับ ตั้งแต่เด็กๆจนถึง อายุ70 80นะฮะ ออกกำลังกายกันได้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็เดินนะ ผมนี่เดินมาหลายรอบแล้ว อันนี้เป็นทางลงเนิน ก็ จะวิ่งได้ดีหน่อย แต่ถ้าขึ้นเนินแล้วโอ้โห เหนื่อยเหมือนกัน7 กิโลผ่านไป สู้ๆครับ ขาแรงมาแล้ว มีเพลงฟังด้วย จุดขึ้นเนินครับ แต่ข้างหน้ามีกล้อง เนี่ยเราดูกัน มีกล้องครับ ว่าจะเดินสักหน่อย ไม่เดินละเดี๋ยววิ่งกัน ยิ้มหน่อย8 กิโลแล้วครับ ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า โอ้โห ตรงนี้มีสปอนเซอร์ โอเคครับ
เหลืองนะ คนอะไรกินน้ำปัสสาวะตัวเองธรรมดาเขาบอกว่าหิวรักษาโรค
แตงโมทักชิ้นเนี่ย นี่เลย แตงโมครับ แก้เหนื่อย ไปต่อครับไปต่อ ไปชิวชิว นี่ครับ มีตัวเล็กด้วย มา กินแตงโมอร่อยไหม เพิ่มพลัง บอกแล้วมีทุกเพศทุกวัยครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย9 กิโลกว่าแล้วครับ อันนี้ก็สว่างโลกอ่ะ โอ้โห ตอนนี้9 กิโลแล้ว เดี๋ยว เหลืออีก1 กิโลครับ นี่ มาถึงที่พัก ที่เราพักอยู่ สยามดัสดา นี่แหละครับ ก็ อีก200 เมตร ถึงแล้วครับ จะถึงเส้นชัยแล้วครับ
หน้าเขาใหญ่แกนวิวค่ะ10 กิโลช่องนี้เลยค่ะ
10 กิโล
5 กิโลช่องแรกค่ะ รางวัลนะไม่เป็นไรหรอก ไม่รางวัล
โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อย ก็10 กิโล นะ ชั่วโมง14 ชั่วโมง14 นาที
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พ่อลงกิโล
แตงโมสักชิ้นนะ ของกินเยอะนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นโจ๊ก เดี๋ยวจะเป็นข้าวครับ ข้าวสวย มีข้าวสวยพร้อม ครับก็จบไปอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับงานวิ่งที่เขาใหญ่มาราธอน บิ๊กเมาน์เทนนะครับ คนวิ่งก็เยอะพอสมควรนะครับการจัดงาน ถือว่าดีนะก็ น้ำไม่มีขาดนะครับมีทุก2 กิโลนะครับก็ถือว่าโอเคเลยการจัดงานครับเส้นทางในการวิ่งก็มีแสงไฟสว่างเพียงพอนะครับตลอดทั้งเส้นทาง นะครับเส้นทางวิ่งก็ ดีครับไม่เป็นหลุมไม่ขรุขระนะครับมีขึ้นเนินลงเนิน นะครับตามทางไหล่เขานะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ก็คาดว่าปีหน้าน่าจะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งงานนะครับก็ งานหน้าจะไปที่ไหนอีกเดี๋ยว ติดตาม นะครับที่ช่องไปชิวๆได้ครับใน การวิ่งชิวๆของเรานะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ